ได้ข่าวว่า Annette เพิ่งจะปรับปรุง skill มาใหม่ อย่างนี้มันก็ต้องลองเล่นกันหน่อย
ปกติ patch เก่าก็เล่นอยู่บ่อยๆ นะ เพียงแต่ว่าตัวมันโดน nerf หนักมาก ไม่รู้คน nerf มีอะไรในใจกับตัวละครหรือเปล่า อยากรู้จัง แต่หลังจากที่ไปอ่าน skill หลังปรับใหม่ดู รู้สึกว้าวมากๆ อย่างนี้ใครล่ะจะอดใจไหว มันต้องลองกันสักหน่อยแล้ว
หลังจากที่ได้ลองเล่นไปสักพักทำให้รู้เลยว่าปรับ skill ใหม่ได้น่ารำคาญโคตรโคตร skill หนึ่งก็นานขึ้น โจมตีบ่อยขึ้น ยิ่งออกคทาน้ำแข็งได้นะก้าวขาไม่ออกบอกใครไม่ได้กันเลย แถม skill 2ยังช่วยเปลี่ยนทิศทางได้อีก ยิ่ง ulti เดินได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึง โคตร Amazing
Scooby Dooby Doo, where are you?
อาจารย์ตัวเอง
แหมเดาแม่นอย่างกะมี hack map
มันก็มีกันบ้างความกระหาย kill แต่ก็ใช่ว่าจะเข้ามาไล่สุ่ม 4 สุ่ม 5 ได้นะจ๊ะ skill ฉันก็พร้อมเหมือนกัน
ไม่ได้แดกกูหรอก
เกือบไปแล้วไง ดีนะที่วีร่ายังไม่ค่อยแรง ไม่งั้นนะ ลอยกลับบ่อแน่นอน แต่มีหรือที่รอดมาได้แล้ว จะกลับบ่อไปเติมเลือดดีๆ มันต้องทำตัวเป็นเหยื่อสักหน่อย
ยอมเถอะ เดี๋ยวหมอก็ไม่รับเย็บหรอก
ถ้าหิวก็กินข้าว ถ้าห้าวก็กลับบ่อ ถ้าฝนตกก็กางร่ม แต่ถ้าเป็นหวัดต้องทิปซี่ เอ๊ะ มันเข้าโฆษณาได้ไงเนี่ย แต่สิ่งที่ต้องรู้ไว้เลยสำหรับ Annette คือ skill มันไม่เน้นแรง ไม่เหมาะคนที่ชอบ damage จัดจ้าน แต่ถ้ามีของเมื่อไหร่ ตัวบางๆ โดน skill หนึ่งไปก็มีร้องกันบ้าง ส่วนคนที่ชอบสร้างความรำคาญ และยังสามารถปกป้องเพื่อนได้ในบาง fight ถือว่าเข้าขั้นเหมาะเลย
ความแรงอาจจืดจาง
แต่เรื่องปกป้องเราจัดจ้านนะครับ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
You have defeated an enemy.
ปกติเราใช้ Annette เวลาเจอกับซาต้าแอร์ไลน์อยู่บ่อยๆ ยิ่งพอปรับใหม่ให้ ulti เดินได้ เราอยากจะขอโทษผู้โดยสารในเครื่องเหลือเกิน ที่ทำให้ต้องเกิดปัญหาบ่อยๆ อย่างเช่น บินฟรีบ้าง อันนี้เหมือนลูกค้าจะได้กำไร เครื่องขัดข้องทำให้บินขึ้นลำบากบ้าง ถึงขนาดบินไม่ขึ้นเลยก็มี พอโดนพายุบาทาจนเครื่องน็อกก็มี ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
An enemy has been defeated. Double kill. Destroyed a tower.
The wind holds all the secrets.
Bruh.
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าใน rank สูงๆ เจอซาต้าเชิงหนาๆ ก็อาจจะยากขึ้นมาบ้าง แต่ถ้าเชิงพอกันก็พอเล่นกันได้ โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลแล้ว Annette ปรับใหม่โดนใจขึ้นมากเหลือเกิน ถ้าใครกำลังหา mage ที่ทำ damage พอได้เอาตัวรอดก็ดี แถมมี CC ที่น่ารำคาญลองไปเล่นได้เลยจ้า ไม่ผิดหวังแน่นอน
Ay, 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 ay.